คลิปนี้มีคำหยาบคายและเสียงรบกวน แล้วก็เสียงพ่อเราด้วยนะอะฮูฮี
พี่น้องติดร่องพี่เดี๋ยวปากกราฟิกเกมหนึ่ง
เออเออไปไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เอาสวยๆไปเลยเออ ครับพี่ แบบนี้ เออเออใครใครใครแขวนคอเมื่อกี้วะยี่น่ากลัว
<laughs> มันหมุนด้วยไอ้เหี้ย
คือนี่รวดเร็วทันใจนี่ เก็บหัวเพื่อน
พี่
ใครกลัวความสูงนี่ยา
ไอ้
ยังไงพี่ชายทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วพี่เกิดอะไรขึ้นวะ
เอาไม่เอาไม่
Let's go เลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนำโอเคป่ะ
อะไรพี่
โอเคไหมโอเคไหม
เจพี่
เออ
พี่พาขึ้นไปพี่พี่อุ้ยเกือบแล้วพี่
เออดึงอยู่ขึ้นมาโอเค
ดึบ
มามามาค่อยๆขยับมาดึบดึบมาดึบมา
ดึบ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  ดึบ
กูนำกูบอกกูนำนี่ไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
อี อี
กูบอกกูนำ
อี อี อี
ดึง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 ขึ้นไปดึงขึ้นไป
ดึงอยู่ คุณเล่นโยโย่ใช่ไหมพี่
หน้าความเลย
ไหนพี่ แค่ดึบดึบดึบค่อยดึบดึบดึบ ดึบดึบ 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 ดึบดึบอุ้ยเสือตูดดิเสือตูด ดึบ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  พี่ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาดีๆพี่พี่ พี่ชาย
พี่มันเป็นตัวกูเด้งอีโอ้
พี่ชายขึ้นมาดีๆกูไม่อยากตกไปด้านล่าง
โห
ขึ้นมา
กูเด้งโอ้
นี่
มึงดูดิ
กูไปเอาฝืนตัวเองอยู่พี่ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาดีๆ
เออได้นะ
เออ
วิวเข้ามาแล้วพี่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ไปไหนต่อ
มันกระโดดหน่วงๆเนาะ
อันนั้นเหยียบห้าเหยียบกระบะคืออะไรวะ อ๋อ ไปเลยเดี๋ยวมันเจอเข้ามาไปกึดเต็มกึดต้น ฮะ
เราเพิ่งได้สี่สิบสามเมตรเอง
จะบอกนะว่า พี่ชายโยโย่
<laughs>
เดี๋ยวพี่โดดดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออรู้แล้ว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  พี่ขึ้นมาก่อนพี่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เดินมาดึงไปไกลๆก่อนจะได้ขึ้นได้
อ่ะพี่โดดโดดโดดปึ๊บ <laughs> ยังยืนยังยืนอ่ะพี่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 
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเป็นหลักให้อ่ะเอา
เดี๋ยวพี่โดนเดี๋ยวพี่เดินไปพี่โดดแล้วนะพี่ สามสองหนึ่ง
เอา
ตีขี้ไม่ได้อะเดี๋ยวน้องต้องโดดแล้วแป๊บแป๊บ
ไม่มึงต้องโดดมึงต้องโดดมึงต้องโดดมันจะเด้งตัวมึงไปข้างหน้าแล้วมันจะดึงกู
เออ
อ่ะสามสองหนึ่งไป ติดตัวกูอ่ะเดี๋ยวกูเองก็ได้
อ่ะ อืออือ พี่จะทิ้งน้องไป พี่ตกอีกแล้ว พี่ขึ้นมาพี่ ไม่มีลำนนต่อโห ตัวธรรมดาไม่ถึงนะเนี่ย ต้องแบบ ยังยืดว่ะ โมโกโมโกโน
เล็งเล็งไปข้างๆนะเล็งไปข้างๆนะ
พร้อมยังพี่
พร้อมแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรอแป๊บนึงรอ เฮ้ยได้แล้วพี่
ดึงไปสวย
เออ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ค่อยเดินพี่ เดี๋ยวมันยืดเดี๋ยวกูพาก็ตก
เอาเราไปไหนต่ออันนี้เหรอ
อย่ามันตกขวางหน้าดิ
อ้าว
อ้าว
กด spacebar เด้งขึ้นมากด spacebar เด้งขึ้นมา
อ้า
ไอ้ปีไอ้เจ้าโง่จะกลับเพลไอ้
อู้ ตกบนล่างมันนะไม่ตกโอเคมามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะเป็นสามัคคีคือพังพี่จำไว้พี่
ใช่ใช่ใช่กูนำกูนำฟังไว้
มึงดำมึงตกไปคนแรกเลย ขึ้นมาพี่พี่ ตกไปแม่งเลย
เอาไอ้เชี่ยกูกำลังจะเด้งอยู่แล้ว
เอามาเอามาเอามา เราอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรเองพี่เราโคตรเตี้ยเลย ไอ้สองนั้นรีบไปดี เดี๋ยวกูบูลลี่ตัวละครแม่งเลยเหยียบหัวเออ ตัวกู
เชี่ย
ตัวกูอ่ะพี่ พี่มึงจะแขวนคอไม่ได้นะพี่ โด่ง
ควยไอออฟบี้กากเอ้ย
ไม่ใช่แบบปักว่านี่นะมันปักว่าแบบสองคนที่ทรมานที่สุดที่เราเคยเล่นมา โอ้โห ไอ้ติดพี่วะ พี่โดดปึ๊บ
โอ้โอ้
ปึ๊บ
โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ปึ๊บ
โอ้ยสวยสวยปีปีสวยสวย
โดโด อึบ
ยังยังไม่ได้
อึบ
ว้า เหี้ยเลย
อึบ อึบ
โอ้โอ้
ยังยืดไอ้เหี้ยยังยืด
โอ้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 
พี่ ขึ้นมา
โอ้โอ้ กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูคุมตัวกูได้ที่ไหนอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอาโดดขึ้นไป
เออ โหยากจังวะ อึบ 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 บอกเลยตรงนี้โดดยากสุดแล้ว
อ้าว
ไปนะพี่ไปนะไอ้นี่
มึงจะมายืนตรงนี้หาแม่มึงเหรอ ไอ้ปี ไอ้เหี้ยหัวมึงอ่ะควย
พี่ยืดขึ้นมานั่นแหละพี่ยืดเออยืดยืดอีกพี่
โดด
ยืดอีกพี่ยืดยืดอีกเพื่อ โอกาสที่ดีของเราพี่นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ลงมาหนึ่งเมตรเด้งขึ้นไปใหม่ไอ้ควย
ยืดอีกพี่ยืดยืดไปพี่เดี๋ยวน้องขึ้น
มึงเหวี่ยงกูเป็นโยโย่เลยสัส
นี่พี่เป็นไงล่ะเป็นไงขึ้นที่สูงแล้ว
โอ้เอาที่สูงเหี้ยเลยเราต้องไปทางนู้นไอ้โง่
แล้วแกมโกงเราไม่เคยปราณีใคร <laughs> ยืด ปึ๊บ ไปเดิน ค่อยๆเดินพี่ค่อยๆเดินนะพี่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  เกือบแล้วมึงนำนำนำไปเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น safety ให้อะ ฮะ พี่เป็นไรพี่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 ตัวอ่อนนะ
โอเค
พี่ยืดเหมือนเดิมไหมพี่แล้วก็โดดค่อยๆโดด ยืดเป็นขนมเลย ใจเย็นนะพี่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ยืด
เฮ้ยพี่
ยืด
พากูตก พี่ชาย พี่
โคตรเหี้ยล่วงมาเมตร
พี พี่ ยืดไม่หยุดเลย
เหวี่ยงอะ
ยืดไม่หยุดเลยยืดไม่หยุดเลย
มึงเหวี่ยง
อ้าเราขึ้นมาตรงนี้เฉย ยืนสี่ปี มันถูกเชื่อได้กี่คนวะพี่สูงสุดอะ
สองคนสองคน คุณจะรวย
โอ้พี่ทำไมตกมาด้านล่างเลยวะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงแง่เหี้ย
นี่เรามีวิธีโกงแล้วพี่ เอาเปล่า
อืมคือยังไงครับ
หาคนใดคนหนึ่งตกไปด้านล่างแล้วก็แบบยืดแล้วก็คุยคนขึ้นมาก็โดดรัวๆพี่มันจะยืดเราขึ้นบนพี่เชื่อน้องเราทำได้พี่เพราะงั้นพี่
งั้นไปเลย
งั้นพี่ฝากด้วย ยืดแล้วพี่โดด <laughs>
เออ
นั่นแหละพี่มันจะง่ายพี่ แล้วค่อยโดดพี่ ตอนน้องโดดมาพี่ก็โดดแล้วแหละพี่เดี๋ยวมันพาดึง
มันเหวี่ยงกูเป็นเบเบ้
แล้วประกอบกันสี่ห้าคนจะเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ผูกเชือกกันสี่ห้าคนนะ
มันจะกลายเป็นแบบ best friend เลย ไอ้มึงเกมนี้ไม่ต้องสามัคคีกัน
เมื่อกี้สามัคคีเก็บล่วงกันทั้งรัวเลยพี่
เอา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 กี่เมตรถึงปิดคลิปว่ามาดิ
ยาวๆเลยพี่
เออไอ้
เออตัวอ่อนแบบพี่เออรู้สึกง่วง เออ ยืด
นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยดึงกูไปจุดไอ้เหี้ยปีไอ้ควยหมาไอ้เหี้ยหมามากเลย
ไม่มีเรื่องอะไรอะว้าวเหรอไอพี่ เฮ้ยของซื้อของมันยี่
อืม
พี่จะตึกหรือเปล่า
ไม่ซื้อดึง
เออ
<laughs> เฮ้ยอย่าหมุนดิ
ไปพี่เอามาเอามาจริงจังนะพี่จริงจังจริงจัง
กูกระโดดไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่
ว่าไงพี่ เราจริงจังแล้วพี่ ใครตกเขาได้เป็นหมาพี่
เป็นแมวอยู่แล้วดิ
ไปเลยพี่เชื่อใจน้อง เออง่ายขึ้นเยอะเลยพี่ดก
อย่ามาเบียดกู
ทำได้พี่พี่เชื่อน้อง ใครมาโหนตรงนี้โหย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 เบื่อ พี่เราตัวอ่อน
เฮีย
เราไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมพี่ ไม่
ใช่เราเราไม่เราไม่มีเฮียอะไรเลย
ไม่มีกระดูกเลย
อันนี้มันพอกระโดดง่ายนะ
มันมีแมปหนึ่งนี่ที่สามารถโยนเพื่อนได้
อย่าเฮ้อะนะ ไอ้เฮียนี่มึงอย่ามากระโดดอะไรแถวนี้ดิ
สู่ สู่ความเบื้องว่างอันไกลพร พรจากพระเจ้า ยังวะไกลแล้วพี่ไกลถึงด่านที่แล้ว
นี่ไงนี่ ไงตรงนี้แล้วพี่
พี่บา
ลงไปลงไปลงไปแล้วดองไป
โคตรเหี้ยเลย
อัพอัพเอ้ยตกลงกันก่อนใครนำ
เออเออ เออเออพี่
ตก
มึงเส้น
เด็กขึ้นมา
มาม่ามันยืดยืด ยืด ยืด มันไม่ขึ้นอึ๊บพี่มันไม่ขึ้นอึ๊บ โอเคเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องเปิดเองบอกเลยเรื่องกันตโนด หนึ่งสองหนึ่ง มาม่าตึงเส้นมาม่าตึง ต้องต้องค่อยๆนับพี่ต้องแบบแบบว่าพี่ตามตู้มาแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยปีโอ้ เขาจะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มีดอกมาพี่ สนใจเล่นเส้นมาม่ากันไหม
นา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 ลงอย่างเงี้ย
สนใจเล่นเส้นมาม่ากันไหมพี่ อุ้ยโดดไม่ขึ้นนึกตก
นานานาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตัวเลยเอ้ยกระดูกกระดูกนี่ นะพี่ ไปไปปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งสองปึ๊บพี่โดดตามน้องตาม เส้นมาม่าไม่ยืดป่ะพี่ มันยืดเกินไปพี่ ต่อมา
อ๋อขาอ่อนอ๋อขาอ่อนอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มาพี่
อ๋อตัวติดอ๋ออ๋อตัวติดอ๋ออ๋อติดติดเอาติดติดเอา
เออเออตัวก่อน ตัวก่อน เออพี่
เอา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 ลงเลยมึงเอาดีดีดี
อ่าพี่ปึ๊บ ตัวไปปึ๊บ มันต้องค่อยไปพี่พี่รีบโดดน้องไปไม่ทัน พี่ตัวอ่านลากแม่งเลย ไปพี่โดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดดปึ๊บปึ๊บอ่า อ่าพี่ก็ตกไปอ่า
เฮ้ย เหี้ยแบบนี้ควย กูไม่เล่นแม่งอะไรเหี้ย ไอ้เหี้ยนั้นปล่อยเพื่อนไอ้เหี้ยมันดูแขวนคอ ไอ้เหี้ยเลยนะ อย่าดึงกูไปไม่เอา
ไปเถอะพี่
ไม่เอา
เรารักกันดี
ฉันจะฉีกออกจากแก
<laughs> นี่ฉีกเลย ไปยึดตึกกันดีกว่าพี่ เล่นอะไรกันนะ
เอ้ยแล้วมันไม่เอาแล้วมันไม่พันต้นไม้เหรอ
ไม่น่าพันถ้าพันมันก็เล่นยากกว่าเดิมพี่ ที่ตรงนี้อะไรอ่ะ น้ำยา ปลามีลุยกันดีกว่า <laughs> อย่างขำเลยจ้ะ มันมีตอนตรงนี้ปรับหน้าจอกล้องได้ไม่เอา ไม่มีกล้อง ยืดเป็นเส้นมาม่าเลย ยืดจะเป็น <laughs> มันชนกู พี่ชนกู สงสารพี่
แขวนคอแม่งเลย เนี่ย
พี่เล่นแบบโกงไหมพี่
อืม
พี่ตกมาด้านล่างอ่ะพี่ตกลงไปลงด้านล่างนี่พาเดี๋ยวพาโชว์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะไม่โกงครับ ไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ